สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ และในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยที่ 13 เรารักประเทศไทย ซึ่งจะประกอบไปด้วย 5 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องที่ 1 ก็คือ สีของธงชาติไทย เรื่องที่ 2 ภาษากลาง เรื่องที่ 3 ผ้าไทย เรื่องที่ 4 บ้านไทย และเรื่องที่ 5 ขนมไทยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนในเรื่องที่ 1 เรื่องสีของธงชาติไทยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้คุณครูมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังและเคลื่อนไหวร่างกายไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
เมืองไทยเรานี้แสนดีนักหนา ในน้ำมีปลาทำมาหากิน ชาวไทยซื่อสัตย์ ประหยัดทรัพย์สิน ทั่วทุกชีวินเธอถิ่นแดนไทย เมืองไทยเรานี้แสนดีนักหนา ในน้ำมีปลาทำมาหากิน ชาวไทยซื่อสัตย์ ประหยัดทรัพย์สิน ทั่วทุกชีวินเธอถิ่นแดนไทย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกไหมเอ่ย และเด็กๆ พร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆลองดูสิคะว่าบนหน้าจอที่คุณครูขึ้นรูปให้เด็กๆนั้นคือรูปอะไร ถูกต้องค่ะ นี่คือรูปธงชาติไทย แต่เอ๊ะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าธงชาติไทยมีกี่สีคะ ถูกต้องค่ะ ธงชาติไทยมี3สี 1. สีแดง 2. สีขาว 3. สีน้ำเงิน แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าธงชาติไทยมีกี่แถบ ธงชาติไทยมี 5 แถบนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆมานับไปพร้อมกับคุณครูอีกครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าแถบของธงชาติไทยสีอะไรที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ติ๊กตอก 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 ถูกต้องค่ะ สีน้ำเงิน แถบของธงชาติไทยสีน้ำเงินมีขนาดใหญ่ที่สุด ซึ่งแถบสีแดงและแถบสีขาวบนธงชาติไทยนั้น จะมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ ธงชาติไทยสามารถเรียกได้อีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือธงไตรรงค์ เพราะว่าคำว่าไตรแปลว่า3นั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆรู้ความหมายสีของธงชาติแต่ละสีไหมคะ งั้นเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ สีที่1 สีแดง หมายถึงชาติ หรือแผ่นดินนั่นเองค่ะ สีที่2 สีขาว หมายถึงศาสนาหรือลัทธิความเชื่ออันบริสุทธิ์ สีที่3 สีน้ำเงิน หมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องสีของธงชาติกันไปแล้วใช่ไหมคะ ไหนลองทบทวนไปพร้อมกับคุณครูอีกครั้งสิคะว่าธงชาติไทยมีกี่สีนะคะ ธงชาติไทยมี3สี 1 สีแดง 2 สีน้ำเงิน 3 สีขาว สีแดงหมายถึงอะไรคะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ แล้วธงชาติไทยมีกี่แถบนะคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ธงชาติไทยมี5แถบ เด็กๆเก่งกันมากเลยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูแล้ว แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ